ขอซื้อศพเมื่อกี้ต่อได้ไหมครับโจร
100,000เจ้าจะซื้อแฟนคืนอ่ะฮัลโหลกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะ
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
หวัดดีหวัดดี
โจรไม่รู้เลยว่าใครนะแต่ว่าไม่รู้เลยว่าโจรเป็นใครนะเสียง
หวัดดีไม่รู้ มันขำทำไมวะกูปลอมเสียงแล้วนะเว้ยเฮีย ไม่เอาเสียงไม่ได้นะเอาแก๊งอื่น
โอเคไม่เอาเสียงไม่ได้ไม่เอาเสียงไม่ได้
ครับ ทำไมอ่ะ ไปล้างมือก่อนเลยว่าสกปรก
กิน ก่อน ไป หอมไหม ตัวน้องวิมหอมไหมน้องวิมล้างมือแล้ว
โอเค
ให้รอดิ
เราโดนเพื่อนเราโดนมาตามช่วยเพื่อนหน่อย
ครบยังขึ้นครบยัง
ข้างหน้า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 
ไหน มึงเรียกอะไรนะ
ขอซื้อศพเมื่อกี้ต่อได้ไหมครับโจรเนี่ยขอ
เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
50,000 50,000 50,000
มาได้
ครับครับ
เฮ้ย แล้วเขา
มีมากกว่า50,000
แล้วเขามีมากกว่า50,000เปล่า
ดูก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้ครับดูก่อนก็ได้ขอซื้อ50,000ขอซื้อ50,000
ไหน
ศพนี้ครับโจรศพอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยเสื้อสีอ่ะ
ไม่เอา100,000เจ้าจะซื้อแฟนคืนอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่แฟนผมครับไม่ใช่แฟนผมแต่ว่าผมแบบว่า
100,000 100,000
100,000เลยเหรอโจรผมไม่ค่อยมีกระตัง
เอาไง เอาผู้หญิงนะ
เอาลองดูก่อนว่าแบบว่า50,000ได้ไหมลองดูก่อน
กับชีวิตคนเอาไงเอาไหมเดี๋ยวคืนให้
100,000เลยเหรอ
ใช่
พี่ปล่อยหนูไปได้ไหม
มีมากกว่า50,000มันมีมากกว่า50,000
มีมากกว่า50,000อีกเหรอ
ใช่
โอเคงั้น100,000ก็ได้เดี๋ยวผมมาไปปล้นต่อเองมา
ได้
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ เอาแบบคืนผมก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ ลงไปดิมึงก็ลงเอาศพให้เขาดิ
ศพไหนอ่ะ
ศพไหน
ศพเนี้ยเสื้อสีอ่ะเสื้อสี
เร็วเดี๋ยวตำรวจมาเสื้อสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
ครับกระเป๋าอะไรครับโจร กระเป๋าอะไรครับ
เฮ้ย
กระเป๋าอะไรครับโจรกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
ไม่มึงยุ่งอะไรนะมึงจะเอาเหรอ ฮะ มึงยุ่งอะไร ฮะมึงยุ่งอะไร
มาโบโรไม่ใช่หรอเบลล่าง
ฮะ ยุ่งอะไรเฮ้ย
ยุ่งอะไร
ไม่แล้วมาโบมันอยู่บนรถอยู่เลยไม่ใช่หรอ
นี่ผมดูบนนี้
อะไร
คนโดนยิงล่วงรถมา
อ๋อคือจะเอาใช่ไหม
ผมยังไม่
มึงเอ้า แล้วมึงไม่บอกเลขล่ะ
มันชนอ่ะมันชนไปหมดเลย
โอ้ อยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้มันมึง
ไม่เมื่อกี้มันมาชนมันโจรปิวไปเลย
โจรปิวว่ามึงบอกเลขมันไม่ได้เงี้ยล่ะ
ไม่ทันพี่
โอ้
มันรถอะไรอ่ะ
100,000
มันรถอะไรอ่ะ
รถอะไรอาเป็ด
โรงพยาบาลบ้ามันหมอมาเอาไปเมื่อกี้
ไม่น่าจะกลับแล้วหรือเปล่า
โอ้แทนที่จะบอกเลขก่อนนี่เฮีย
หมอมาเอาศพไปอ่ะผู้หญิงอ่ะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่
โอเคน่าจะโรงพยาบาล
เขาจะเอาบอกเลขเขาเลย
ไม่แล้วมึงถืออยู่กับมือไม่ใช่หรอแล้วมึงไม่รู้หรอว่าหมอเอาไปไม่เอาไปอ่ะ
ไม่รู้พี่บอกให้ผมปล่อยศพอ่ะ
เอาแล้วมึงไม่เห็นหรอหมอเอาไปหรือเปล่า
ไม่เห็นพี่โดนชน
อุ้ยมึงนี่มึนยังวะ
โดนชนน่ะ
โดนชนมึงหลับตาเลยไงกูถามด้วย เออดีเฮีย
โอ้100,000
มึงโดนชนทีตามึงปิดเลยมั้งมองไม่เห็นเลยมั้งว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้ขอพูดวะ
เขาขอมาขำมึงอะดิ แป๊บนึงนะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยล่ำกันเลย อิ่มไม้อิ่มไม้ อยู่ไม่เยอะ
โอเค
เอ้ย
แล้ว รวยไหม
รวยไหม
รวย AD 6 อัน
โอเค
มีใครเอาไหม
ไก่อ่ะ
เอา735โอ้ยเฮียศพเมื่อกี้100,000
บิวมึงยังไม่บอกเลขเขาหรอ
เออเขาถามเลขก่อนที่มันจะชนถึงเมื่อกี้นะ
แต่ถ้ามึงเอามาปล้นเองอาจจะได้มากกว่าแสนนะ เออมันคงไม่ขอคืนอ่ะ
ไม่หรอกมึงเชื่อกูดิไม่มีหรอก แสนหนึ่งอะครูไม่มีใครเอ้ยรถ
อะไรพี่
ครูคิดว่าจะตกน้ำ
ไม่เอาเสียไม่ได้นะไม่เอาเสียไม่ได้
กินค่ะ
เฮ้ยไม่ติด ไอ้ยิงไม่ออกวะไอ้เหี้ย
ขอคนนึงขอคนนึงเว้ยพี่โจขอคนนึงขอคนนึงได้ไหม
ชนเนาะ ขึ้นรถคนหนึ่งขึ้นรถสวย
ไว้
ครับนึงนะ
โอ้ยวิ่งหนีแถวแทงเลยดูดิไอ้สุดไอ้น้ำเนี่ย
ฮัลโหลไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ว่าไงพี่
ไอ้เมื่อกี้เนี้ยมีเสียไม่ได้คนหนึ่งเขาขอสาวไปอะเขาบอกว่าจะให้โอน100,000อะถามให้หน่อยดีว่าเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ใครเหรอพี่
ที่มากับนมผงอ่ะ
ใช่ใช่ผมเหลืองปะผมเหลือง
ศพไปแล้ว
พี่ลงคนนึงได้ไหมผมถามได้ปะ
ลงคนหนึ่งที่เราโอเคคนเดียวโอเค
ถามให้หน่อย
ทำให้หน่อยเร็ว
ฮัลโหลใครขอศพผู้หญิงไปเมื่อกี้ เอาไว้ก่อนซ่อมไว้ก่อนฮัลโหลเมื่อกี้ใครขอศพผู้หญิงไปอะครับ R34 อะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่34ไม่ใช่ R8 ครับ R8
R8 เหรอพี่
ใช่ใช่ R8
ที่มากับนมผงอ่ะ
อุ้ย
ครับที่เขามากับนมผงอ่ะ
อ่ะขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคพี่
ลูกากู ล่ำลือ
ขึ้นรถให้ได้
ขึ้นรถให้ได้เหรอขึ้นไม่ได้หรอก
ให้ไม้ซ้ำให้ไม้
ขึ้นรถก่อน
จบเหลือ
จบเหลือ ไอ้ขึ้นรถ
รถจอดเต็มเลยว่ะเขาทำอะไรกันวะนั่นน่ะ
ไม่รู้
รอแป๊บนึงนะพร้อมกันนะ3
2 1
1
เอาขึ้นรถทำไมอ่ะ
ขึ้นรถทำไม ปรับเครื่องนึง โอเค เร็วๆมีข้าวปะหิวข้าว
มีเลข
ดู624
ได้ตังค์มา20,000
สวย
ได้ข้าวมา7 จานได้หมื่นมา10,000เอาข้าวไหมเลขอะไร
เลข146เพื่อนเอ้า
โอ้
อะไรวะ
เลขอะไรนะ
กำลังจะหล่นได้ยังไงวะ
เลขอะไร
146เพื่อน
เร็วขึ้น
146เหรอ
ใช่
อย่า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 พี่ครับพี่ อย่าครับพี่
เอาโหลโดนจนกับบอลมาช่วยเดี๋ยว
เดี๋ยวเรากูยังไม่ปล้นมึงเลยนะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขอ
บอล
อะไรวะโดนไล่เฮ้ยโดนไล่
บอล
เฮ้ยโดนไล่
เฮ้ย
ไม่พี่เขาปล้นพี่หรือเปล่า
มึงยุ่งกับกูเหรอ
มึงเลย
ไม่ครับเขาปล้นพี่หรือเปล่า
ฮะ
เอ้ายิงทำไม
ฮัลโหลกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะ
เออกูไม่ทำอะไรเลยนะ
ฮะอยากเป็นพระเอกเหรอ
ไป
ไม่เขาทำมือหรือเปล่าปอเช่
พี่เช่เขาไปทำพี่เปล่า
นี่ไงไอ้เมื่อกี้ใครเงินแสน
ใช่ปะใครคนไหน
เงินแสน เออรถไอ้บ้านอ่ะ
เฮ้ยแสนหนึ่งเฮ้ยแสนหนึ่งอยู่ไหน
แสนนึงอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
ฮะ
ไม่ใช่คนนี้
โอเค
มีพี่ไม่มีใครไม่รู้
โอเค
หัวเหลืองไงพี่ใครไม่ใช่
ไม่อันนี้คนละเหลืองอันนั้นเป็นสีทองหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ใช่
ที่มันมากับนมผงอ่ะใครวะ
ไม่ใช่
คนในแก๊งอ่ะ
หัวสีทองอ่ะใคร
หัวสีทองไม่มีแค่
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยพี่บอกอย่า
อ๋อสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
โจรไม่รู้เลยว่าใครนะแต่ว่าไม่รู้เลยว่าโจรเป็นใครนะเสียง
สวัสดีไม่รู้ ทำไมขำทำไมวะกูปลอมเสียงแล้วนะเว้ยเฮีย กูบอกแล้วอย่าไปปล้นเฮ้ยใครขับมาปะ ตกใจกูบอกแล้วถ้าปล้นพวกมันนะมันปล้นได้เว้ยแต่เนี่ยมึงดูพวกมันมาเติมดิ
มันน่ารำคาญ
เออจริงอยากปล้นแบบสนุกก็อย่าไปปล้นพวกมันเลย พวกมันช่วยกันไว้เว้ยมันเราปล้นกันเราแป๊บเดียวเราก็โดนกระทืบแล้วอ่ะ <laughs> จริง ไม่ปล้นดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว
ผมว่าพี่ต้องเปลี่ยนเสียงป่ะพี่
เสียงเนี้ยแหละมันต้องจำกูไม่ได้ดิ ก็เลย
เวลาพี่เปลี่ยนเสียงใหญ่ใช่ป่ะ แล้วมันชอบลืมเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่อ่ะ ไม่เอาจ้ะเล็กนั่นแหละ ไป
รวยไหม
เงิน2,000ของส้มมันหนึ่งเอาไหมเรียกอะไร
เก็บไปเลยเอาไปอมเถอะ
แม่งจนจังวะ
ถ้ากูเปลี่ยนเสียงอ่ะเดี๋ยวเสียงใหญ่มั่งเดี๋ยวเล็กมั่งไงเข้าใจปะ เออไอ้เหี้ยเสียงใหญ่แม่งเหนื่อยว่ะเสียงนั่นแหละ
ไอพี่ต้องทำเสียงใหญ่ดิพี่เกต
โอ้ยมึงขยับยกมือหน่อย ยกมือขึ้น มึงจำได้ป่ะเมื่อก่อนปล้นอ่ะต้องบอกยกมือขึ้นอ่ะไอ้เหี้ย
ยกมือ
เออนี่คือการปล้นเงี้ยเหรอโอ้โห ดิบผาย
ไอ้แม่งกินไป
กูมาปล้นมึงนะอย่างเงี้ยเหรอ
ยกมือขึ้นกูรั่วจัดเลย
จริงๆยกมือขึ้นคุกเข่าอย่างเงี้ยคุกเข่า กูคงยอมมานะไอ้เวน
ยกมือขึ้นเขาว่าว่ะ
ก่อนเบลก็โดนปล้นบ่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยโดนนะพี่ไม่เคยโดน ผมไม่ค่อยกดไว้ให้ใครนอกจากกดให้ผู้หญิง
อือหือ
เล่นหยอกเล่นพี่หยอกเล่นไม่มี
เดี๋ยวพอติดสาวแล้วออกแก๊งอีกไง
ไม่มีไม่คุยกับใครเลย
อ๋อยังไม่คุยกับใครใช่ป่ะ
ใช่ไม่คุยกับใคร
รอคุยก่อนมีนะไปแน่
ไม่มีไม่ไป